สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวพารวย สวัสดีเอฟซีทางช่อง หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครัวเดินทางมา โชคดีเนาะค่ะ วันนี้ วันที่ 17 หลังหวยออกเนาะค่ะ แม่ครัวได้เดินทางมา มาเอาคลิปปู่ 578 พอดีเดินทางไปบังเอิญพ้อปู่เนาะค่ะ ปู่บึงกาฬ โชคดีเด้อค่ะ มื้อนี้มาพ้อปู่บึงกาฬ แนวทางเพิ่นเดิน แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นเด่นเพิ่นดังมากเนาะค่ะ ในวงการแนวทางหวยรัฐบาลกินแบ่งเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางมาพ้อปู่บึงกาฬโดยบังเอิญเนาะค่ะ เอา ปู่เพิ่นว่าสิแบ่งปันบุญให้เอฟซีทางช่องหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางเฮาไว้ค่ะ เอา เพิ่นสิว่าแบบใดแนวใด <coughs> เฮาไปฟังปู่หรือว่าไปกราบนมัสการพร้อมๆ กัน เพราะว่ามาพ้อปู่โดยบังเอิญเนาะค่ะ ไปกราบนมัสการพร้อมกันเนาะค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับ
โอ้ โยมกัน
ครับ
ไปบ้านนั่นบ้านนี้อยู่เนาะ
ครับ
ไปนี่ละ
ครับ
อันการทำการทำงาน
ครับปู่
ทำอันทำให้งามก็มีอยู่สองอย่าง
ครับปู่
ค่ะ
คือขันติ ความอดทน
ครับปู่
ขันติ ใส่ขันติ ความอดทน
ครับปู่
โสรัจจะ ความเสงี่ยม
ค่ะ
ทำเป็นโลกบาลคุ้มครองโลกสองอย่างก็คือหิริ หิริ ความละอายแก่ใจ โอตตัปปะ ความเกรงกลัว เพราะฉะนั้นพวกเฮาไปนำวัดนำวา
ครับ
เฮาเป็นคนมีศีลมีธรรม
ค่ะ
เฮาบ่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ บ่ได้เบียดเบียนไผ
ครับ ค่ะ ไปทำมาหากิน
ถือว่าเป็นหน้าที่ของเฮา
ครับ ค่ะ ปู่
เฮาไป คือจั่งหลวงปู่เคยอ่านในเขาคอมเมนต์คอมหยัง
ครับปู่
ไปว่าเว้าบ่ม่วน ความนั้นความนี้
ค่ะ
แสดงว่าเขาเบียดเบียนด้วยวาจาด้วยใจ
ค่ะ
ครับ มี
เป็นคนบ่มีศีลมีธรรม
ครับ มี
จั่งพวกทางฝั่งพุ้นเขาเจ้าเปิดคลิป
ค่ะ
เปิดคลิปไปหาคู่เนาะ เขาก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ไผ
ครับ
ก็ไปเบียดเบียนกดเว้าความนั้นความนี้ เว้าบ่ดีนะ
ค่ะ
เอ้า แม่น เฮาก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
ครับ
มันมีบาปมีบุญคู่กัน
ครับปู่
จั่งพระนี่ เพิ่นให้แนวทางไป
ครับ
บางคนก็คอมเมนต์ด่าไปทั่วไปทีป
ค่ะ
ครับ มีอีหลีปู่
พระที่เพิ่นบวชโดนๆ หรือว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมีพรหมวิหารสี่
ครับ
พรหมวิหารสี่ก็คือความเมตตา ความกรุณา มุทิตา อุเบกขา เพิ่นก็เลียโตน เพิ่นก็อยากให้แนวทางญาติโยม
ครับ
อยากแบ่งปันบุญ
อยากแบ่งปัน แล้ว ค่ะ วัดใดนี่ ถ้าเพิ่น นิมิตแม่น วัดนั้นก็เจริญเร็วเด้
ครับ แม่น
สร้างวัดสร้างวา
ครับปู่
โดยเฉพาะวัดใดถ้ามีร่างทรงเข้าไป ร่างทรงนี่ตามธรรมดานี่ต้องเป็นคนไหว้พระเช้าไหว้พระแลงเด้ เป็นคนใจบุญเด้ พวกร่างทรงนี่จึงเป็นได้
จังทรงได้บ่ค่ะ ปู่
โอ้ ครับปู่
สิเป็นร่างทรงแบบใจดุร้ายบ่ได้เด้ ต้องหนึ่งเพิ่นสิทำบุญคือมือมันเท่าไป
ค่ะ
ครับปู่
ใส่บาตรใส่พกหรือไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ พวกร่างทรงนี่
ครับ ค่ะ ปู่
อังซั่นเป็นไปบ่ได้
ครับปู่
สิวางในมื้อนี่โยมมา
ก็อยากขอ
จะขอแบ่ง
เพิ่งบารมีปู่ครับ เพราะว่ามันสิว่าด้วยเหตุบังเอิญหรือเป็นนำบุญลูกเต้าบ่ปู่ที่มาพ้อปู่แบบโดยบังเอิญนะ
ค่ะ จะขอแบ่งปันแนวทางปู่เจ้าค่ะ
ครับ
หลวงปู่มักให้หางเดียวเลย คันให้แบบว่า แต่นี่เขาก็เอากันนำเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ เป็นแนวทาง
หลวงปู่ก็บ่ได้ตีว่ามันที่ออกตัวนี้แน่นอนก็บ่ได้ปานนั้น
ครับ
แต่ว่าก็เคยบอกเพิ่นถืกอยู่
ค่ะ
ครับ
ให้ข้าน้อยถามหน่อยค่ะ คือได้ยินข่าวว่าอันแนวทางของปู่ตะกี้แต่ก่อนเดินดีค่ะ เพราะว่าแม่ครัวเนี่ยเพิ่งจะเปิดช่องค่ะ
ก็งวดนั้นวัดหยังล่ะ ปู่ขาววัดกุดแห่เนาะ
ค่ะ
กับบ้านหนองอ้อเนาะ เพิ่นปล่อย 193 บ่
ครับปู่
ข่อยปล่อย 319 มันออก 319 เด้
ของปู่แตกเลยแม่นบ่ค่ะ
แตกเลย
โอ้
แล้ววังใดนี่ ปีวังหนึ่งข่อยไปจำพรรษาอะ อยู่วัดข่อยนั่นแหละ อยู่ทางหนองคาย
ค่ะ
ข่อยให้เพิ่นกับเขาอยู่ ให้เพิ่น 019
ค่ะ
กับ 530 นั่นก็เข้า
ครับปู่
อันแนวเว้าไปจั่งซี้ ลางคนก็คอมเมนต์ว่าเลขออกแล้วจั่งถืกนี่ เฮาก็ถือว่าธรรมดามัน
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
มีปากมันเว้าไป
ค่ะ ค่ะ อันเรื่องของผู้คอมเมนต์ อันนี้แนวทางเฮาเพิ่งจะออกเนาะค่ะ หลังหวยออก กับบังเอิญพ้อปู่เนาะ
แม่น
ก็ถือว่าโชคดีแล้วเด้เฮานี่
แล้วก็ปู่ธุดงค์มานี่ บ่รู้ว่าปู่สิธุดงค์ไปไสต่อนะครับ เอฟซี
โอ้
ค่ะ
ไป ครับ เขาเข้าปริวาส ออกปริวาส ปีหนึ่งต้องเข้าปริวาสเที่ยหนึ่งสองเที่ยเนาะ
ค่ะ
ครับปู่
เฮาก็ไป เฮาเป็นพระเด้
ครับ
บ้านใดดีเฮาก็โปรดเพิ่น เฮาก็อยู่นำเพิ่น
โปรดภัยเนาะค่ะ เอา
งวดวันหนึ่งให้เพิ่นอยู่ ส่งไปทางประจวบ ส่งไปทางเชียงใหม่นั่น
ค่ะ
ครับ
อัน 577 กับ 977 ให้เพิ่นน่ะ
ค่ะ
โอ้
มันผัดไปออก 757 ซะ
มันออกหาบ แต่ว่าถ้าผู้ตัดเล่นก็ได้คือเก่าล่ะปู่
แต่มาข่อย
เอากระตัวเต็งได้บ่ได้ล่ะ 577
แม่น ได้มันก็มาล่ะครับ
ป๊าด
เขาเจ้าได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าข่อยให้เพิ่นนี่ ข่อยให้เพิ่นหางเดียว ให้ 977
โอ้ เอา ถือว่าแนวทางปู่เด็ดคือกันเนาะ
ครับ ก็เลย
เพราะว่าตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะ
ครับ
นิมิต
ค่ะ
มันก็นิมิตเนาะ
ครับปู่
นิมิตนี่เฮาเอาเป็นตัวเลขให้ปู่ตีเอา ให้เจ้าสิตีนำ
โอ้ก็ลูก
ตีตีบ่แม่นเด้ค่ะ
เต่ากับบ่เก่งเด้ปู
เออ
บ่ตีบ่เป็นดิ
อันเมื่อคืนนี่ต่องวดเนาะ
ครับ
ข่อยย่างไปย่างไปคือที่ขวมห้วยนี่ละ
ค่ะ
มีผู้หญิงหาบักพร้าวมา
โอ้
หาบักพร้าวมาบัดนี้ มันเหียจากอันหาบจากกระตาเราเห็นไหม
ครับปู
ค่ะ
ไหลน้ำน้ำมาเราก็คุ้มเจ็บแมันบ่
ครับบักพร้าว
ข่อยก็เหลือตูนข่อยเลยดักบัดนี้ข่อยเลยไปเก็บข่อยกวาดเอาได้ประมาณ5-6หน่วยนี่ละ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้หน่วยหนึงมันล่องไปน่ะเออปล่อยมันไปรถหน่วยเดียววะ
โอ้
ก็มีเท่านั้นล่ะ
แสดงว่า
บ่รู้แหล้วแม่ครัวตีบ่เป็นดิ
ว่าแสดงว่าเว้าอยู่ในเฮาตีเข้าๆหนึ่งไปแล้วเหลือแต่บักพร้าว
เอา
หน่วยหนึ่งไปแล้วเอาปูเว้าค่ะ
เขียนลงไป
ปู
มัน
เอา
10 นาทีไปนี่
ยังครับครับปู
ยังค่ะ
เออ
เอาเลยค่ะปูว่าแนวทางไปเลย
เอาครับ
FC กับทางช่องกับ
เด่นเด่นก่อน
เด่น
เด่นครับปู
วังหนึ่งข่อยเด่น7เด้
ครับงวดนี้เด่นยังปู
บาทนี้สิ
เด่น
บาทนี้เด่นศูนย์
เด่นศูนย์
บักพร้าวมันต้องเป็นศูนย์อยู่แล้ว
เด่นไปที่ศูนย์
เออ
ศูนย์เม็ดเดียวโคโล
เออ บาทนี้อันศูนย์นี่
บนล่างเนาะค่ะ ปู
เออ
ครับ
บาทนี้สามตัวบาทนี้
ชุดสามตัวก่อนปู
สุดสามตัว
ข่อยเห็นนิมิตไฟฉายนี่มันเคยออก ไฟฉายไฟเอ็นช่องนี่
ครับ
068
0
6
6
8
8
ตัวนี้วงกลมวงกลมไว้
เน้นได้มาปูตัวนี้
เออ
สามตัวนี้เน้นได้ป่ะค่ะปู
เออข่อยว่าจะให้หางเดียวนี่แหละ
อืม
ให้เพื่อนกลับไปกลับมา
ฟันไปที่ 068 เนาะค่ะ
เออบาทนี้ตัวรองบาทนี้
ครับปู
รอง
804
804
เออ
ครับ
อันประกาศไว้คือบอกมันเพิ่งได้
ครับครับปู
804อ่ะค่ะ
เอาเท่านั้นละไม่ต้องเอาอีก
สองตัวเดี๋ยวปูพ่จับบ่
จับให้ FC เนี่ยปูสองตัว
จับมันก็จับ
ปูมักตัวไหนค่ะ
06เท่าแล้วกับ04นั่นแหละมันก็เท่านั้นตัว
06กับ04ที่ปู
เออ
สองตัว 06 04เอา
เออ
เบิ่งเอาเด้อค่ะ FC
08ปูบ่มักบ่ครับ
เจ้าที่กันอีกบ่
จังหวะแล้ว
เพิ่นให้ชี้หางเนาะเพิ่นก็ยังให้เฮา <coughs> คอยเป็นพระนี่มันเป็นแปดว่าหือกอดปกเผาไหม
นั่นแหละครับปูมันเป็นสิเป็น8008ก็ได้
บ่หลายหาง
กลับอยู่ในนั้นตัวน่ะ
จัดไปเลย
นี่บ่
เออ
ครับปู
มีเท่านั้นตัวสามหาง08 06ก็เอาแล้วเด้
ครับ
เออ
08เนาะปูเนาะ
เออ
เอาเป็น08มาปู
อืม
08มาปู
กลับไปกลับมา
บอก FC กลับตัวด้วย
เออ
จะบ่ยาก
อันซุ่มนี้เพิ่นสิเชื่อเอาดอกซุ่มบัก6886นี่เอาบ่ต้องตัดให้เพิ่นดอก
ครับปู เอาเดี๋ยวจังไดก็เตรียมแคปหน้าจอนะครับ FC ตอนนี้มาพ้อปู่ด้วยบุญบารมี ทางช่องเฮากับบ่รู้นะครับ เพราะว่าปู่ธุดงค์มานะครับ
ค่ะ ปู่ อันสองตัว ปู่เน้นคู่ใดค่ะ ปู่
คู่บนนั่นแหล้ว
คู่บน 06 เนี่ยบ่ค่ะ ปู่ 06 08 นี่แม่นบ่ค่ะ
68 บ่มันติตัวเน้นข่อย
ค่ะ
นั่นแหละ 068 นะ
โอ้ สองตัวเพิ่นบ่เน้น ปู่เพิ่นบ่เน้นสองตัวให้ แต่ว่า
เจ้าบ่ตัดออกมา 68
โอ้ย จัง 68 เด้ เพิ่นยังไงตัด แม่น 68 เด้
เออ ได้
เออ
ได้ 68 ก็ได้
เพิ่นสิเน้น 68 บาดนี้ ปู่เน้น 68 แม่นบ่ค่ะ
แม่น วงกลม 68
68 ไปเลย เอา
พ่อปล่อยเทื่อเดียวนี่แหละ เทื่อเดียว
บ่มีโค้งสุดท้าย
บ่มีโค้งสุดท้าย
ตัวเด่นก็คือ 68 เนาะ
ตัวเด่นคือ 68
แล้วก็ท้ายสองช่องเท่านี้
ค่ะ
ครับ
สาธุ
ครับ สาธุ เป็นบุญบารมี
เป็นบุญบารมีที่
ครับ
ปู่เมตตา
ครับ
แล้วก็บอกบุญให้เอฟซีทางช่อง หรือว่าพ่อแม่
พารวย
แม่น
วิไลให้โชคครับ ปู่ว่าให้สองช่องแค่นี้ เพราะว่าปู่มาธุดงค์ เอฟซี
บังเอิญ
ขออนุญาตปู่เด้อครับ ให้ลูกให้เต้าว่าง ให้เอฟซีแคปหน้าจอ ทั้งสองช่องนะครับ เตรียมแคปหน้าจอนะครับ สคริปต์เดียวเลย ทั้งลายมือของแอดวิไล ทั้งช่องแม่ครัวกับแคปหน้าจอ
ค่ะ
ทั้งช่องวิไลให้โชคกับแคปหน้าจอครับ
ค่ะ
นี่ครับ เป็นแนวทางของปู่บึงกาฬนะครับ
ค่ะ
มาพ้อปู่โดยเหตุบังเอิญ หรือว่าสิพ้อโชคให้เอฟซีกะบ่แน่ชัดเนาะปู่
ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวใกล้มื้อคันบ่พ้อปู่เฮาก็จังค่อยเปิดสคริปต์ให้เอฟซีเบิ่งอีกเพราะว่าย้านเอฟซีนี่ลืม
แม่น แม่น
เพราะว่ามันสิหลายมื้อ
อย่าลืมเด้อครับ เอฟซี
เอานี่เลย
ครับ ค่ะ ฟันธงเลยปู่ว่า
ปู่ว่าฟันธงเลย
นะครับ
ให้เอฟซีเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่าคันฝันดี จัดเลย
แม่น หยิบจับ เนี่ย สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลย
แม่นค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบ่แน่นอนนะครับ เพราะว่าปู่มาธุดงค์นะครับ บ่ว่าปู่สิเดินทางไปไสต่อนะครับ
ปล่อยก่อนหมู่เลย
ครับ เป็นปล่อยก่อนหมู่เลยนะครับปู่บึงกาฬ
เป็นแนวทาง
ครับปู่
เอาไปเสี่ยงกันฝันดีย่องโลด
ครับปู่ เอาย่องเลยปู่ว่าถ้าฝันดี เด่น 0 แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ เอฟซีเบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ เป็นบนล่างนะครับ เอา มักชอบนะครับ เอาทวนตัวเลขให้เอฟซีผู้แคปหน้าจอบ่เป็นครับ เด่น 0 เม็ดเดียวครับ แนวทางเป็นบนล่าง ชุด 3 ตัวครับ ปู่เด่นไปที่ 068 ตัวรองก็คือ 804 แล้วก็แนวทางชุด 2 ตัวครับ มี 68 06 04 08 ปู่เด่นไปที่ 68 กลับตัวนำก็ได้เด้อครับ เอฟซี กลับด้วย แน่กันไว้เนาะปู่ แนวทางเป็นบนล่างครับ เอฟซี เบิ่งสคริปต์ให้ดี สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ปู่บึงกาฬที่
ค่ะ ปล่อยแนวทาง
ปล่อยแนวทางครับ ให้โชคให้ลาภเอฟซีทั้งสองกัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ ที่มาพ้อปู่มื้อนี้
ค่ะ
ดีมีแฮงโชคๆ มันๆ กันสู่ผู้สู่คน
ค่ะ
สาธุ
พ้อกันคลิปหน้า ครับปู่วัสดีค่ะ
ส
เจริญพร รวยรวยรวย
รวยอยู่ดอก